เมื่อวันที่ 12 กันยายนนะคะ ร้อยตำรวจเอกพุทธรักษ์สอนคำหารค่ะ รองสวสอบสวนสภ.เมืองพัทยาสาขาย่อยโค้ง ดงตาลค่ะ ได้รับแจ้งนะคะว่ามีอุบัติเหตุชาวต่างชาติขับรถยนต์ชนเสาไฟฟ้าค่ะ แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ เหตุเกิดบริเวณถนนทับยาตัดจอมเทียนสาย2นะคะ ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งนะคะ จึงรีบนำกำลังไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ พบนะคะว่ามีรถแท็กซี่สีน้ำเงินเหลือง หมายเลขทะเบียนทข721 เสียหลักชนเสาไฟฟ้า สภาพหน้ารถพังยับเยิน ตรวจสอบภายในรถนะคะ ถึงกับต้องงงเมื่อพบนะคะว่าหลังพวงมาลัยคนขับดันเป็นชาวต่างชาติ อายุประมาณ 25-35 ปี เป็นเพศชายค่ะ อยู่ในอาการมึนเมาอย่างหนัก สวมเพียงกางเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียวค่ะ ได้รับบาดเจ็บถลอกตามร่างกายนะคะ พูดจาวกไปวนมา โดยอ้างนะคะว่าตัวเองนั้นสูบกัญชามาค่ะ สอบถามนายสรายุทธป้านประสงค์นะคะ อายุ 37 ปี คนขับสหกรณ์แท็กซี่ค่ะ ของสหกรณ์เดินรถพัทยา กล่าวนะคะว่าตนได้แวะร้านสะดวกซื้อ จอดรถสตาร์ทเครื่องนะคะ ทิ้งไว้ก่อนจะเข้าไปเลือกสินค้าค่ะ สังเกตนะคะว่าเห็นชาวต่างชาติคนดังกล่าวค่ะ ไปเปิดประตูรถของตนแล้วก็ขึ้นขับหนีไปอย่างรวดเร็ว แต่ว่าไปได้ไม่ไกลค่ะ ก็พุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้า โชคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรตั้งด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย อยู่บริเวณใกล้เคียงค่ะ จึงเข้ามาควบคุมตัวไว้ได้ทัน เบื้องต้นนะคะ ได้ควบคุมตัวชาวต่างชาติคนดังกล่าวไปที่สภ.เมืองพัทยา เพื่อรอให้ส่างเมาก่อนจะสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไปค่ะ